คือจริงๆพี่ว่าทุกคนตอนนี้ขาดชีวิตอะครับ เข้าใจคำว่าชีวิตไหม คือขาดความสนุกขาดขาดสิ่งที่มัน มันเรียกว่าคือทุกคนทำเป็นเป็นกรอบตอนนี้อยู่ในกรอบอะทุกคนไม่เคยคิดว่าอ้าววันนี้อยู่ในกรอบโดดนอกกรอบบ้างวะ กูจะบ้า กูจะกลับมาระเบียบบ้างกูจะบ้า แต่ทุกคนไม่มีทุกคนเป็นอย่างเงี้ยเหมือนซอมบี้เลย
กล้องช่วยตัดภาพไปที่หน้าเบนซ์หน่อย
พี่ พี่พี่สอนใครพี่ก็เจออย่างเงี้ยเออครูครับอย่างนี้ได้ไหมครับครูครับอย่างนี้ได้ไหมครับครูครับอย่างนี้ได้ไหมครับครูครับอย่างนี้
อันนั้นบีมนี่ ใช่ไหมนั่นบีมนั่นเหมือนเธอบีม
ส่วนใหญ่ก็ก็จะเจออย่างนี้ซึ่งทำไปก่อนเลย
ค้อนจั่ว
มันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะ มันคือการแสดงอ่ะมันคือศิลปะ ถ้าหนูสนุกคนดูก็สนุกเหมือนอย่างที่บอกเนี่ยพี่ดูโอ้ยแม่งฮาเป่งเลยคู่นี้ดูดูกี่รอบกี่รอบก็ฮาเขาเขาก็เปลี่ยนทุกวันอ่ะ เขาก็เล่นคิดจะเล่นทุกวันอ่ะหนูไม่คิดจะเล่นอ่ะหนูคิดจะเอาฝึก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 แต่ก็ไม่มีความที่จะแบบ
ค่ะ
หนูต้องหา เขาเรียกว่าจุดจุดที่จะเอ้ยวันนี้เบื่อแล้วอ่ะฮะ วันนี้จะเดินเข้าอย่างนี้ก็ได้วันนี้จะเดินเข้าอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ย มันถึงจะมีชีวิตอ่ะ คนตอนนี้คนดูไม่ได้รับได้ดูแต่แบบ
ค่อยๆนะคะมันไม่ได้เปลี่ยนได้ในวันเดียวแต่ว่าอย่าคุยกันตอนที่ครูพูดสิคะค่ะ ไม่มีเรื่องไหนน่ากลัวนะคะทำความเข้าใจกับมันแล้วก็เดี๋ยวที่พี่ต้องปล่อยแก๊งนี้ไปละเดี๋ยวเขาพี่ๆก็ต้องไปซ้อมคอนเสิร์ตเจนนิเฟอร์คิมใช่ไหมคะนี่เขาอุตส่าห์สละร่างมาขอเสียงปรบมือให้พี่ๆมากๆ ปล่อยก่อนกับพี่การพี่การไปปะคะพี่การไป โอเคเดี๋ยวเราเจอพรุ่งนี้นะคะเก้าโมงเราเจอกันค่ะ ไปค่ะ ขอเต้นออกไปด้วยค่ะขอเต้นท่าเต้นออกไปค่ะ ค่ะ โอเค เอาละค่ะก็พูดเรื่องหัวใจเรื่องหัวใจของการทำโชว์ให้คราวนี้ให้มีให้ดีก็คือความสนุกใช่ไหมคะนี่พี่อุฝากนิดเดียวเลยก็คือว่าเมื่อวันอาทิตย์มีโอกาสได้ดู ได้ดูวันวันวันหยุดของของเด็กๆก็เลยแอบกังวลใจอยู่บางเรื่องนะคะ พี่อุแค่รู้สึกว่าการนั่งวิเคราะห์กันนะคะ มันเป็นเรื่องดีแต่อย่าวิเคราะห์กันยาวเพราะว่าพี่อุรู้สึกว่าพอเราวิเคราะห์กันยาวจริงๆเราไม่ไม่ค่อยเก่งเรื่องวิเคราะห์อะค่ะพอไม่เก่งวิเคราะห์เวลานั้นอะแทนที่จะไปทำเวิร์กช็อปถังเบียร์ dance พี่อุว่าอาจจะดีกว่า นะคะคือพี่อุกำลังห่วงกำลังห่วงว่าหนึ่ง week เราจะเกิดเหตุการณ์สะเทือนใจหนึ่งครั้ง แล้วมันก็มันก็จะทำให้วันอาทิตย์เราวันอาทิตย์เนี่ยพี่อุคิดว่ามันเป็นวันพักผ่อน อยากให้พักผ่อนจริงๆเพราะการพักผ่อน กล้าพูดนะประโยคนี้ การพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราพักผ่อน อืมค่ะ การพักผ่อนมันจะทำให้เรามีแบตเตอรี่ เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มันจะเคลียร์บางอย่าง นะคะ คือ ปลายทางแล้วพี่อู๋ก็อยากจะพัฒนาทุกคนใน สิบสอง วีคให้ คือตอนนี้ค่ะ มันหลังวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแชร์แชร์ความรู้สึกแล้วกัน คือจริงๆพี่อู๋อยากพัฒนาปิมมาก เพราะว่าพี่อู๋รู้สึกว่าปิมมีศักยภาพ มันก็เป็นอีกอันนึงเป็นรายการอีกรายการหนึ่งที่พี่สอนสอนให้พี่เห็นว่าจริง ๆ แล้วแบบ ทุกวันมันก็คงรอไม่ได้จนครบ สิบสอง วีคนึกออกไหมคะรวมทั้งตัวพี่เองพี่คงอยากโปรแกรมการสอนพี่ก็จะเปลี่ยนด้วย คือพี่คงเดี๋ยววันนี้ก็คงจะถามว่าใครอยากจะเก่งเรื่องเต้น พี่คงอยากจะเจาะเพราะโดยโปรแกรมก็คงไม่สามารถจะ เอ่อโอบให้ทั้ง ยี่สิบ คนเก่งเท่ากันได้อยู่แล้วภายใน สิบสอง นะคะ แล้วก็อยากให้แบบว่า คือมันเหมือนกับ อยากทำอะไรก็รีบทำแล้วก็อย่าเว่นเวอร์นะคะ เพราะว่าไม่นั้นเราจะเสียเวลาในการคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะ แต่การคอมเมนต์มันต้องเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนา ก็คือพี่อู๋รู้สึกว่า เราทั้งสองทีมเริ่มมีความกลัวมากเกินไป นะคะ กลัวที่นี้มันไม่ได้กลัวเราไม่เก่งด้วย เรากลัวแพ้ นะคะ ยังไงมันต้องมีแพ้มีชนะ แต่ว่าสิ่งที่จะติดตัวเด็กๆไปก็คือความสามารถ กับทัศนะที่ดี ที่คุณครูทุกๆท่านรวมถึงโปรแกรมของรายการที่จะให้ตั้งสติให้ดี มันไม่ใช่สติแค่ความจำแต่มันสติคือการเป็นมนุษย์นะคะ เด็กๆลองทบทวนดีๆว่า เอ่อคนดูเราดูเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาเห็นเรามากกว่าวันเสาร์ด้วยซ้ำ การที่เรามีสติและพัฒนาไปทุกๆวัน จริงๆมันคือ มันก็คือ ความชื่นชมแล้วก็คือการโหวตนั่นแหละ นะคะ ตอนนี้ถ้าเรากลัวแพ้กันมากเกินไป เราจะใช้เวลาอยู่กับการ ทำให้ชนะ ทำให้ชนะบางทีเราจะเข้าใจผิดด้วยว่า คืออะไร จริงๆชนะทำง่ายคือดูที่ตัวเราเองก่อน ไม่ต้องไปห่วงคนอื่น ถ้าเราหนึ่งหน่วยของของฝันแล้วใฝ่ พัฒนาตัวเอง มันก็เก่งหมดทุกคน ถูกไหมคะ พอหนูเก่งสุดแล้วต่อให้ทีมหนูแพ้ ถ้าหนูพัฒนาตัวเองดี หนูก็ไม่ใช่คนสุดท้ายอยู่แล้ว ถูกไหมคะ แล้วถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ มันจะเป็นกราฟมันจะขึ้นอย่างนี้ ไม่ออกปะคะ มันจะไม่มีใครลัง แต่ถ้าเราเอาเวลามานั่งวางแผน ซึ่งเราไม่ได้เซียนวางแผน เพราะเราเป็น artist เราไม่ใช่ manager นะ วางแผนได้ชัดเจนคือวางแผนตัวเอง มันมีคำถามอยู่แล้วว่าไปหาจุดเด่น จุดด้อย จุดเด่นจะได้เอาเป็นอาวุธ จุดด้อยคือจุดที่ต้องพัฒนา เพราะยังไงโจทย์มันต้องมีวันที่ต้องใช้จุดด้อย แต่ถ้าเราใช้จุดเด่นจนชินแล้วเราไม่รู้จักจุดด้อยวันหนึ่งเราจำเป็นต้องใช้จุดด้อยของเราใช่ไหมคะนั่นเราก็จะเราก็จะ afraid แล้วเราก็จะ เราก็จะฆ่ามันไม่ได้ ใช่ปะมันต้องฝึกทั้งร่างกายและจิตใจ เราเกิดมาสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีมันคงไม่สามารถเปลี่ยนได้ในสิบสองวีคแต่มันต้องมีแนวทางอะ หนูเข้าใจที่หนูหมายถึงนะ very serious พี่เพิ่งดูวันอาทิตย์ เป็นอาทิตย์แรกในหลายๆปีที่เพิ่งได้หยุดเหมือนกันก็นั่งดูแล้วก็ก็เลยอยากจะมาบอกว่าห่วงจังเลยแล้วก็อยากให้วัน วันหยุดเป็นวันหยุดจริงๆแล้วก็ พี่อูว่าฝันแล้วใฝ่ก็ดูผ่อนคลายดีนะวันหยุดแล้วก็ ลองคุยกันเพราะถึงถึงหนูจะแยกกันไปทำงานก็จริงแต่หนูก็คือกลุ่มเดียวกัน พี่อูว่าฝันแล้วใฝ่เขากำลังคอมเมนต์ในจุดที่ไปสร้างงานแล้วก็จบรู้สึกไม่เว่นเวอร์ หลังจากเคยเป็นเว่นเวอร์มา ก็นึกออกไหมคะทีเนี้ยตรงเนี้ยพวกเราบางทีฝากรักเป็นพวก perfectionist มา พวกดีมาตลอดแล้วพวกเขาเรียก top อะพอ top ปุ๊บเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการแบบ เกิดปัญหา นะคะกลับไปที่ตัวเองต้นไปดูว่าตัวเองขาดอะไรร้องก็ร้องไปเลยไม่ต้องไปสนใจเนเน่ เนเน่ก็ ก็ซ้อมของตัวเองไปแต่วันไหนที่ต้องการความร่วมมือก็ หัวหน้าก็ lead มานะคะแล้วก็ พี่ต๊อบฝากมาบอกว่าพี่กุ้งบอกว่าเด็กๆน้ำหนักตัวขึ้นไซส์เปลี่ยนขึ้นทุกๆวัน นะคะทีนี้คลาสแดนคงต้องช่วยเหลือเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชั่งน้ำหนักกันหาวิธีกันว่าทำยังไงให้ ให้ ให้ให้หมายถึงว่าให้ควบคุมได้นะคะไม่ต้องถึงกับ diet แต่ว่าเราจะได้รู้ว่า อะไรที่เป็นตัวที่ทำให้หนูแบบน้ำหนักขึ้นเร็วเกินไป ใช่ไหมคะมันไม่ได้ยังไม่ได้รุนแรงแต่ว่ามีแนวโน้มที่มันจะ มันคือเป็นสะท้อนมาเขาฝากมาบอกพี่มีหน้าที่ช่วยนะคะ พี่อู๋ชอบหลายหลาย word พี่อู๋แชร์แล้วกันนะคะเพราะว่า พี่อู๋ชอบ word ของของเอเอบอกว่าเนื้อ ไม่ต้องไปท่องหรอกจำให้ได้ พี่ว่าอันนี้ดี พี่ไม่คิดว่าเอจะมีความคิดขนาดนี้เอาเสียงปรบมือให้เอ ก็สิ่งที่พี่สะท้อนคือบางทีเนี่ยพี่อู๋เองเป็นครูพี่อู๋ก็ยังได้แง่มุมจากหลายๆอย่างที่เราได้ฟังเราต้องเปิดหูเนาะเปิดหูแล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนแล้วมันจะจะดีดีเพราะว่าจริงๆเอมีประสบการณ์เอทำงานกลางคืน มันอาจจะมีบางอย่างที่ติดตัวมาในเชิงครูก็อยากปรับปรุงแก้ไขให้หนูมีช่องทางมากขึ้นแต่ในประสบการณ์จริงอ่ะมันชีวิตจริงบางทีเราอยู่ในห้องเรียนที่จ่ายเงินแพงๆเข้าคลาสเราก็อาจจะไม่เจอชีวิตจริงที่ต้องต่อสู้จริงๆแล้วมันก็มีหลายๆบทอย่างเช่นแบบ เกิดอะไรขึ้นก็ให้ให้ทำก็คือเหมือนจะจะบอกเบนว่าต่อให้ไม่สบาย ก็คือเหมือนเอ๊ะขาหักแขนแขนเข้าเฝือกเนี่ยมันก็เป็นอีกอันหนึ่งเพราะระหว่างทางเดี๋ยวหนูจะต้องมีปัญหาอะไรมากมายเลยแล้วก็ อืม นั่นอย่าเครียดนะคะนะคะแล้วก็ อ่ะทีนี้พี่จะถามว่า
ฟังช็อตนั้นเลยครับ
ใครอยากจะเต้นเก่ง
อยากนะแต่มันยากมาก
อืม
อยากเต้น B-boy
อยากอ่ะหนูจดหน่อยได้ไหมคะต้องจดนี่
ฮิปฮอปครับที่ครูสอนวันนั้นน่ะมันดี
อ่าบีบอยก็จดให้พี่อยู่หน่อยได้ไหมคะ
แต่ฮิปฮอป B-boy นะ
อ่ะยกสูงๆค่ะอยากจะเต้นเก่งนะ
อยากจะเต้นให้เก่งแล้ว
อ่าก็หมดมีหมดนี่แต่ดูไม่ไม่เห็นเจตนานั่นนี่
อยากสนุก
อ่ะเอามือลงค่ะใครอยากเป็นนักร้องเต้นคะ นักร้องที่เต้น อ่า หนึ่งสองสามสี่
คือฮิปฮอปไม่อยากเต้นมานานแล้วเพราะเต้นกระจาย
โน่นักร้องเต้นหมายความว่าอยู่ต้องสามารถ สามารถ handle เสียงร้องกับการเต้นแล้วหนูต้องเต้นให้มีเสน่ห์หนูต้องมี dance skill โอ้ยกมือหมดขนาดนั้นเลยเหรอเหินฟ้าด้วยเหรอ อ่ะ เอาจริงๆนะ
เฮ้ยตองไม่เอาไม่เอาด้วยเหรอ
คิดก่อนนะคิดก่อน คิดก่อน ทั้งด้วยเหรออ่า เอาแล้ว
จริงครับของจริง
โอเค เอามือลงได้เลยค่ะ ทั้งคิดอย่างนี้แต่เมื่อไหร่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นนักร้องนักเต้นนักร้องเต้นแดนซ์
มันได้มาแล้วก็ลองไปดูดูครับ
อะไรนะคะ
มันก็แบบลองดูครับ
เอามือลงได้แล้ว
ไม่ครับ
นะ
ลองดูครับ
อยากก็ล่ะ
อยากครับเท่ดีครับ
อยากโอเคมือลง ใครที่ไม่ชอบเต้น ซื่อสัตย์นะเพราะว่าอันนี้เป็นแนวทางของหลักสูตรที่อู
ชอบแต่ B-boy ชอบแต่แบบฮิปฮอป
ชอบเฉพาะใช่ไหม
ชอบครับเพราะมันได้ร่างกายได้อะไรด้วย
อ่า
มันเท่ครับ
อันเช่
ครับ
อันไหนทำโชยดูซิบีบอยยังไงตอง โชยหูดูซิบีบอยไง อ่าเดี๋ยวขอจะปรบมือให้ให้ตองด้วย ยังไงเร็ว
เกือบไป ฮะ
โคตรเท่เลยว่ะ
ยังเนี่ย ก็แบบว่า
อ่ะทำเลยทำไม่ต้องอธิบายทำเลยเออเออ เอออ่ะเทมไปดูสิ
อ๋อเต้น
เต้น
เนี่ยไม่ชอบเต้นไม่เล่น
ไม่ชอบเต้นถูกไหมไม่ชอบเต้นนี่ชอบเต้นบางสไตล์
ไม่ชอบเต้น
ชอบ B-boy
ชอบบีบอยโอเค
ฮิปฮอป
ชอบ โอเค
อืมความน่าห้าม
แล้วใครคิดว่าตัวเองเต้นแย่
เต้นแย่
เต้นแย่
เต้นไม่เป็นเลยครับ
เต้นไม่ดี
ไม่เป็นเลยครับ
เอาขายกขึ้นมาด้วยก็ได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะเอ๊
เต้นไม่เป็นเลยครู
โอเค อ่ะไม่เป็นไร อันเนี้ยมันจะสะท้อนบางอย่าง ต้นคะต้นอยากเป็นนักร้องเต้นแล้วต้นรู้ว่าเป็นเต้นแย่ระหว่างสี่วีคที่ผ่านมาต้นทำอะไรเรื่องเกี่ยวกับเต้น
ก็ไปพยายามลองเอาลองกับเต้นมารวมกันให้ได้ครับ
พยายามเริ่มทำยัง
ก็ เมื่อวานก็เริ่มแล้วครับ
น่าสนใจไหมเด็กๆฟังให้ดีนี่น่าสนใจมากต้นเป็นคนที่มีวินัยมาก ครูชมต้นแต่วีคแรกว่าพยายามจดรายละเอียด แต่นี่คือความเว่นเวอร์ของมนุษย์เหมือนที่ต้นบอกว่าทุกคนหุ้ยประชุมเราจะทำนั่นทำนี่และเช้าตื่นมา เราทำไหมเราไม่ทำนี่คือปัญหาส่วนใหญ่ของพวกเราทุกคนเลยคิดดีแต่ไม่ทำ นั้นคิดให้ดีน้อยนิดนึงก็ได้แต่ทำทุกอย่างที่คิดอ่ะ ได้ไหมเปลี่ยนนะต้นเพราะว่านี่ขนาดแบบว่าเขาเรียก top class ของคนที่มีการวางแผนคิดดีแต่ไม่ทำอย่างนี้มันก็ไม่เห็นอะไม่เห็นรูปการอ่ะเหินฟ้าทำอะไรบ้างกับการเต้นที่คิดว่าตัวเองจะเต้น
ยังไม่ทำเลยครับ
นี่ไงแล้วหนูจะเป็นชินวุฒิไม่มีทางได้หนูจะเป็นเจตรินวัฒนศิลป์ไม่มีทางได้ ไม่มีเลยเขาเรียก no way อยากเป็น แล้วรู้ได้ว่าเราแย่แต่ไม่ทำมันทุกอย่างมันวิ่งสวนทางกันเหมือนรถสี่แยกไฟแดงที่แย่งกันแล้วไฟดับอ่ะ เหมือนกันเงี้ยไม่มีทางไป คุณแนน ยังไงคะอยากเต้นอยากเป็นนักร้องนักเต้นอย่างเงี้ยคะ
ก็เหมือนพอหนูร้องกับเต้นมันมันสายมันแบบหนูอยากเต้นเก่งๆแล้วก็ร้องได้ด้วยอะค่ะเพราะว่า
ค่ะแล้วหนูทำอะไรบ้างกับการที่จะทำให้เป็นร้องเก่งเต้นเก่ง
ก็ เหมือนยังไม่ได้ทำเป็นแบบว่า
ก็วิเคราะห์เรื่องไอติมไปวันๆงี้ ฮะ ไร้สาระใช่ไหม สมุดโน้ตมี เทมไม่สบายปะ
ค่ะ
อ๋อ โอเค ไม่ใช่ใคร